พวกเราฟังธรรมมานานแต่ไม่เกิดพุทธภาวะอะไร เพราะพวกเราถือครองความรู้ ตรงนี้พระอาจารย์พูดชัดมากแล้วนะ คนที่ชอบจำเก่งๆ คิดเก่งๆ ใช้ตรรกะใช้สมองเก่งๆอ่ะ คนเหล่านี้จะถูกปิดกั้นด้วยการปรุงแต่งที่ตัวเองปรุงเองนั้น พระอาจารย์จึงบอกว่าจงทำตัวเป็นเหมือนไส้เดือนที่ไม่ต้องมีสมองอ่ะ ใช้แต่จิตฟังอ่ะ ใช้แต่ความรู้สึกรับรู้ด้วยความรู้สึกแห่งจิต จิตเมื่อมันได้รับองค์ความรู้ที่เป็นการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต และนี่แหละคือการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต ใช้จิตฟัง อย่างดีๆ <laughs> ไม่ต้องใช้สมองอย่าเก่งเกิน <laughs> อย่าเก่งเกิน ธรรมชาติต้องการการรู้แบบธรรมชาติเห็นธรรมชาติ ธรรมชาติเขาต้องการธรรมชาติ ไม่ได้ต้องการว่ามีใครไปเป็นผู้เก่งผู้รู้ผู้เข้าใจนะ ไม่มีคนมีแต่ธรรมชาติ เมื่อจิตอันเป็นธาตุต้นกำเนิด ได้สร้างนามได้รูปขึ้นมาแล้วได้ อาศัยนามรูปนี่แหละ ได้เรียนรู้ ได้เจอปราชญ์แล้วได้เรียนรู้วิชารู้แจ้งจิต จนจิตได้ซึมซับความรู้นั้น จากการฟัง เป็นการซึมซับโดยตรงเลย เมื่อจิตมันเกาะกระแสธรรมนี้ ความรู้จะถ่ายทอดลงสู่จิตโดยตรง ความรู้เหล่านี้จะลงสู่จิต มันจะเกิดความรู้สึกว่ามัน โอ้โอ้แล้วมันเบาโล่ง เบาโล่งคือลักษณะที่จิตมันคลายตัวออกจากการเกาะนามรูป จิตมันจะคลายออกจากการเกาะนามรูป มันจะเบาโล่งเบาโล่ง เพราะจิตมันไม่มีรูปร่าง มันเบาด้วยตัวของมันอยู่แล้ว แต่ที่มันหนัก เพราะมันไปเกาะนามเกาะรูป มันถึงมีความรู้สึกว่ามันมีรูปร่างนึกออกไหม เหมือนธาตุใสๆเบาๆตัวหนึ่ง มันไปสวมชุด กายละเอียด ไม่พอมันไปสวมชุดกายหยาบ มันก็หนักนะสิ มันก็เป็นตัวเป็นตนอยู่แบบนั้นนึกออกไหม แต่พอธาตุใสบริสุทธิ์นี้มันคลายตัวออก เพราะความที่มันรู้ว่ารูปและนามไม่ใช่เรา พระอาจารย์จึงบอกเหมือนไอ้เสียงที่พูดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เสียงเรานะ โลกใบนี้มันไม่มีอะไรเป็นของใครเลย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงของเรา เป็นเพียงอะไรบางอย่างแค่นั้น อารมณ์ก็เป็นอะไรบางอย่างแค่นั้น ปรากฏสลายไร้ค่าด้วยตัวของมัน ที่รู้อยู่นี้มันก็รู้แบบไร้ค่าด้วยตัวของมัน พวกเราเพียงแต่ สำคัญลงไปแบบนี้ ว่ามันไร้ค่าด้วยตัวของมัน คือมันปรากฏสลายอยู่ตลอดเวลาด้วยตัวของมัน แล้วจิตพวกเรามันจะคลายตัวเอง มันจะคลายเลย มันจะเบาโล่งอย่างเห็นได้ชัดเลย